นี่คือตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ อยู่ริมคลองแสนแสบนะครับ ซึ่งเขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ซึ่งจุดข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดที่ถวายสังฆทานนะ ใครจะถวายสังฆทานก็จุดข้างหน้านี้เลยนะครับผม ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับผม ใครที่จะมา ตลาดน้ำขวัญเรียมก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องที่จอดรถนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย สำหรับคนที่เดินทางมาไกลนะครับ จุดแรกก็คือห้องเข้าห้องน้ำก่อนครับ ปวดฉี่ครับผม ไปเราเข้าห้องน้ำกัน จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ ห้องน้ำผู้หญิงอิตุตีลิงนะครับผม ห้องน้ำสุขาหญิงนะฮะ ส่วนสุขาชายนะครับ ปุลิงนะครับ สุขาชาย ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะ มีที่ล้างมือนะครับผม แล้วก็มี ห้องน้ำข้างในก็จะเป็นโถนะครับผม โถฉี่ก็มีนะฮะ โอ้ ถือว่าสะอาดนะครับ สะอาดสะอาด เหมาะสำหรับเป็นวัดท่องเที่ยวนะครับผม ซึ่งสิ่งแรกเรามาวัดเราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานก่อนเนาะ เมื่อเราเดินเข้าข้างในนะครับ มีจุดทำบุญมากมายนะครับ นี่ทำบุญถวายหลังคาอุโบสถนะฮะ และก็จุดต่างๆนะครับผม เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับผม ซึ่งเหมาะสำหรับสายบุญนะครับผมทำบุญลงเย็นก็มีนะครับผม อันนี้ตามวันเกิดนะครับผม อันนี้ก็ตามปีนักษัตริย์นะครับ ทำบุญเทียนพรรษานะครับ อันนี้ก็ เทพเจ้าทันทำทันใจนะครับผมเทพเจ้าทันใจ อันนี้ ไอ้ไข่นะครับโคตรเศรษฐีนะครับผม แล้วก็ทูตทำบุญ นะครับผม อันนี้ทำบุญน้ำมันตะเกียงนะครับผม และก็ ทำบุญสังฆทานนะครับ ชุดละ 99 บาทนะครับผม อันนี้ คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เราต้องดูชื่อข้างหน้าครับผม พระป่าบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม ซึ่งมีจุดปิดทองหลวงพ่อโสธรจำลองด้วยนะครับผม เนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังมีรูปปั้นเยอะแยะมากมายนะครับผม ให้มาบูชากันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปถวายสังฆทานกันนะ ซึ่งภายในก็มีพระพุทธรูปมากมายเลยครับ อันแรกคือ พระสังฆจาย แล้วก็ทำบุญในจุดต่างๆนะครับ เยอะเลยครับผม เนี่ยครับผม นี่จุดถวายสังฆทานนะ ไป มีการแขวนระฆังด้วยครับ เพื่อชีวิตได้กังวานนะครับผม ซึ่งตรงปากทางเข้านะครับ ก็มีจุดเช็คอินเก๋ๆด้วยนะครับ หมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับผม ซึ่งมีรูปในอดีตด้วยนะครับผม มีเก้าอี้นั่งนะครับ เพื่อใครจะมาถ่ายรูปกันนะฮะ เก๋ๆเลย และบริเวณข้างๆก็มีจุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับผม เนี่ยครับผม เยอะเลยครับผม นี่ แล้วก็มีเปลตรงนี้ด้วยนะครับผม นั่งเปลได้เลยครับผม และนี่ต้นสาระนะครับผม ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผม นี่ บาทบำเพ็ญเหนือ ป้ายบอกนะครับ ไปตลาดน้ำขวัญเรียมไปกัน ซึ่งเราก็เดินไปทางนี้นะครับ ตรงลานจอดรถนะครับ ซึ่งตลาดน้ำก็จะอยู่ริมคลองแสนแสบนั่นเอง ถึงแล้วครับ วัดบำเพ็ญเหนือตรงนี้นะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับเขาทำไว้คนมาถ่ายรูปนะครับ คนที่มาตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ได้มาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ นี่มีผู้คนเยอะอยู่นะครับวันนี้ จุดเช็คอินตรงนี้นะครับ นี่มีนั่งสามล้อแบบนี้ถ่ายรูปได้เลยนะ นี่ไดโนเสาร์ก็มีเนี่ยไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ย เหมือนจระเข้ปากขวดเลย นะครับผม และมีมานั่งแบบนี้นะครับผม แล้วมีเป็นหมุดอย่างเงี้ยล่อคอในนั้น แล้วก็ถ่ายรูปนะ โอ้แบทแมนก็มี แรมนะฮะ นี่ไดโนเสาร์นะฮะ และก็ตัวสับแบบ ตู้ตัวสับแบบเก่านะฮะ และนี่ครับเป็นกรอบด้วยครับผม เป็นที่ระลึกนะครับ บันทึกสู่ความทรงจำตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับผม และมีกัปตันอเมริกา ด้วยนะครับ และนั่งกระจงกระเช้าไม่ใช่นะครับผม เป็นแบบนี้ครับผม และสองฝั่งคลองตรงนี้ก็มีร้านนะครับ เยอะเลย มีร้านกาแฟนะครับผม ตรงนี้ปล่อยปลา มี ขนมปังนะฮะ และนี่ก็ขนมปังนะฮะมากันได้เลย และนี่โอ้เป็นเรือนสวยเลยครับผมตรงนี้คืออะไร อาหารนกอาหารปลานะฮะ นี่ตรงนี้เลย แรมซึ่งคนซื้ออาหารปล่อยปลาก็จะมาปล่อยกันตรงนี้นะ จุดให้อาหารปลานะครับผมนี่ปลาเยอะเลยอะ โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งก็ทำเป็นจุดเดินเข้าไปก็ได้นะเนี่ยครับจะเดินเข้าไปตรงนี้ก็ได้ไปปล่อยเอ้ยไม่ใช่ให้อาหารปลานะฮะ เนี่ยครับปลาเยอะแยะมากมายเลย สิ่งหนึ่งที่ตลาดน้ำขาดไม่ได้ก็คือของกินซึ่งหลายคนก็มาเที่ยววัดนะครับทำบุญเสร็จก็แวะกินนะครับซึ่งมีอาหารมากมายเลยนะครับผม ขนมทับทิมบางกอกนะครับขนมแบบไทยๆยำขนมจีนนะฮะ ซาลาเปา และก็ขนมจีบจัมโบ้โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินหมดเลยนะครับนี่ไส้กรอกก็มีนะครับไส้กรอกอีสานนะครับผม นี่กัวคุณต่อยเลยนะ และนี่ทอดมันปลากราย อร่อยอร่อยนะครับ ซึ่งจากการที่ดูนะครับตลาดก็เงียบเหงาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายร้านที่ไม่ได้เปิดขายเหมือนกัน ซึ่งช่วงแรกๆก็จะเปิดขายทุกล็อกแหละครับแต่พอนักท่องเที่ยวน้อยลง ก็ถือว่าอุปสงค์อุปทาน demand supply ไม่สอดคล้องกันนะครับก็เลยต้องปิดไปแต่ก็ยังมีหลายร้านที่เปิดนะครับถือว่ายังอิ่มท้องได้อยู่นะครับผม ถึงมีให้เลือกไม่เยอะแต่ก็มีของอร่อยๆทั้งนั้นนะครับผม นี่คือขนมตาลนะครับผม นี่ ขอบคุณครับ ขนมตาลคุณยายนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผม อร่อยแน่นอน ครับผม อยู่ริมสะพานเนี่ยครับใครอยากจะซื้อเสื้อผ้าของใช้นะครับมีนะผมเนี่ยเสื้อผ้าก็มีนะครับรองเท้าก็มี ถือว่าเป็นตลาดที่ครบสมบูรณ์มีทุกอย่างเลยละครับ ซึ่งที่นี่เขามีเรือบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่อยากจะทราบประวัติของคลองแสนแสบก็นั่งเรือได้นะครับผม เนี่ย เป็นเรือแบบนี้นะครับล่องคลองเลยครับผมแล้วก็ เขาจะเล่าเรื่องราวประวัติของคลองแสนแสบจุดนี้นะครับผม จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับของตลาดน้ำขวัญเรียมคือจุดที่เชื่อมระหว่างสองวัดนะครับ ซึ่งจะเป็นสะพานนะครับสวยเก๋เลยนะครับเป็นรูปท้องเรือนะครับผม ซึ่งมีป้ายชื่อด้วยนะครับชื่อว่าสะพานสตินะครับผม ซึ่งการที่ชื่อว่าสะพานสติก็คือก็ทำเป็นบันไดเป็นขั้นอย่างนี้ครับเพื่อให้คนเดินมีสติในการเดินนะครับภาวนาจิตใจในการเดินนะครับผมเมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับก่อนที่จะถึงตัวสะพานก็มีร้านเยอะแยะเลยนะครับแต่ตอนนี้ เงียบเหงาไปเลยนะครับผม เงียบกิ๊บเลยครับผม ถือว่าแต่คนก็ยังมานั่งพักผ่อนได้นะ นี่แหละครับสะพานสตินั่นเอง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็น ขวัญและเรียมกีบควายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ซึ่งเราก็จะเดินผ่านสะพานตรงนี้ไปเลยแล้วครับผม นี่ แต่ก็ร้อนหน่อยๆนะ ซึ่งมองข้างนี้ก็เป็นวิว คลองแสนแสบนะ ซึ่งฝั่งนี้เราก็จะเห็นนกนานนกกระเรียนนะครับผม มีกรงนกกระเรียนหรือว่านกกระสาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน และก็ก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมอ๋อเสียงคนบอกว่านกฟลามิงโก้นะครับผม ใช่นกฟลามิงโก้จริงๆด้วยครับผม มีทางให้เข้าไปด้วยนะผม นะครับผม ฟลามิงโก้แต่ละตัวนะผม สูงเข้าไปดิ เราก็คิดว่านกกระสาเนาะ นี่ตัวนี้ก็กินน้ำอยู่อ๋อมีปลาอยู่ในน้ำหรือเปล่า ดูกินน้ำเฉยๆ ว้ายบินละฟลามิงโก้นะฮะ ซึ่งถ้าเข้าไปพาลูกเข้าไปโปรดดูแลบุตรหลานด้วยนะ เข้าไปชมอย่างใกล้ชิดแต่อย่าให้อาหารนะ ครับ ชมได้นะครับ แต่อย่าให้อาหารนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เขากินอะไรเนาะให้ไปเดี๋ยวสุ่มสี่สุ่มห้านกเขาเป็นอะไรขึ้นมา บาปกรรมเลยนะผมนี่ โชว์นะพอเข้ามาก็โชว์ตีปีกให้ดูด้วยเอา ดูสิครับ เอาเธอน่ารักจริงๆพอเราเข้ามาก็ตีปีกให้ดูเลย อีกทีดิ ตีปีกอีกที แรมจ้า สีเขาส้มนะสีส้มสวยเลยนะ มันคล้ายๆนกกระยางนะแต่ว่าตัวสูงกว่าฟลามิงโก้ ซูมไปดิ แต่ละตัวนะผม แลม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  มากันนะครับ ตลาดน้ำขวัญเรียมนี่แหละฟลามิงโก้อยู่ข้างสะพานเนี่ยฮะ นั่นนะสะพานเนี่ยครับ อยู่ข้างเลยริมคลองเลยครับผม ไปครับไปฝั่งนี้เลยครับผม ซึ่งเขาจะมีลิฟต์ตรงนี้ด้วยนะสำหรับคนที่เดินไม่ไหวนะครับ ไปเราเดินลงสะพานสติ พุทโธพุทโธนะครับ เดินอย่างมีสตินั่นเอง เนี่ยครับถ้าใครจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะนี่มีลิฟต์ให้อยู่ สำหรับผู้สูงวัยสตรีมีครรภ์และคนพิการนะครับผม ซึ่งเมื่อลงจากสะพานเราจะเห็นแพะนะครับมีคนให้อาหารแพะได้นะครับผม แม่ โอ้แพะเยอะเลยครับผม อนุแพะด้วยเปล่าหรือว่าลาครับแพะเนาะ โอ้โหชนกันแล้วแปะชนกันแล้ว เราไปศาลขวัญเรียมกันนะครับผมซึ่งอยู่ตีนสะพานนี่แหละครับเนี่ยไหว้ศาลขวัญเรียมนะครับจุดธูป5ดอกไหว้ศาลไอ้ไข่จุดธูป3ดอกแก้บน1ดอกนะครับผม นี่เลยครับศาลขวัญเรียมนะครับผม ซึ่งอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผม เนี่ยครับผม ซึ่งมีศาลขวัญเรียมและก็ไอ้ไข่ด้วยนะครับผม จุดเด่นของศาลขวัญเรียมก็คือนี่ครับรูปปั้นนะครับ เป็นขวัญกับเรียมนะครับ เพื่อนๆลองดูใบหน้านะครับ คล้ายใครเอ่ย ขวัญกับเรียมคล้ายใครเอ่ย ขวัญก็คล้ายกับณเดชน์นะครับเรียมก็ยาย่านั่นเอง เนี่ยครับ ซึ่งข้างๆก็เป็นเขาทำแบบรูปทรงแบบบ้านนะครับบ้านสมัยก่อนครับ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็เนี่ยเป็นหญ้าเทียมนะครับซึ่งในวันสำคัญก็จะมีการทำบุญทางน้ำนะครับก็นั่งตรงนี้ครับแล้วก็พระก็มาทางน้ำครับแล้วก็ทำบุญใส่บาตรกันนะครับผมซึ่งฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งวัดบำเพ็ญใต้แล้วนะครับ จากจุดนี้ครับเราก็ไปร้านค้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตลาดน้ำนะครับซึ่งอยู่ฝั่งวัดบำเพ็ญใต้นะครับไปดูสิครับว่าตอนนี้สภาพเป็นอย่างไรนะครับมีร้านค้าเยอะหรือไม่นะครับผม เราเดินไปดูตลาดกันฮะ นี่เขาจะตกแต่งเป็นบ้านเรือนในยุคเก่านะครับซึ่งเป็นบ้านไม้นะครับผม นี่ ตลาดต้องชม กระทรวงพาณิชย์ เนี่ยครับผม ซึ่งก็จะมีร้านรวงเปิดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีไม่กี่ร้านนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวมีน้อยนั่นเอง เนี่ยครับผม นี่ร้านนี้โอ้สวยนะครับผม เป็น ของขายนะครับไม้แกะสลักอะไรเนี่ยครับผม สวยอยู่โอ้โห เย้ย นี่เป็นร้านน้ำดื่มนะครับผม โอ้เปิดเพลง สยองขวัญเลยครับผม นี่ มีร้านนั่งกินนะครับผม นี่ อันนี้แบบร้าน สมัยก่อนเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับผม ดูสิครับ นี่มีงอนมีเปามีแฟบนะครับผม อรุณพาณิชย์ แล้วก็นี่ร้านหนังสือนี่ เขียนนี่ด้วยครับผม เนี่ยคนมานั่งเขียนนะนี่ ยิงเป้าก็มีนะครับผม อันนี้ก็ยิงเป้านะครับผม อันนี้ตัวนี้ร้านรวมที่ในอาคารนะครับ เงียบนะครับ เมื่อก่อนเยอะนะครับ ช่วงแรกๆอ่ะ คึกคักเลยครับผม แต่ตอนนี้เงียบเหมือนกันนะครับผม มีไม่กี่ร้านนะครับผม ที่ยังขายให้นักท่องเที่ยวอยู่ เพราะนักท่องเที่ยวมีน้อยนะครับ ร้านเปิดเยอะก็ไม่คุ้มทุนฮะ เอาเท่าที่พอกินนะครับผม นี่แค่นี้ก็อิ่มแล้วผม นี่ ร้านปิดละ สงสัยจะปิดตลาดละ อันนี้ก็เกือบ4 โมงแล้วนะ ซึ่งก็ยังมีรถ เนี่ยรถ3 ล้อเนี่ยรับนักท่องเที่ยวนะครับ เดินเข้ามานะนั่งเข้ามาในตลาดน้ำนะครับผม อันนี้เป็นตึกแบบสมัยก่อนเลยนะฮะ เมื่อก่อนมีร้านขายอยู่นะ ตอนนี้ปิด เงียบกิ๊บ ซึ่งหลังคานี้ก็ไม่ร้อนนะ เป็นโบะแบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีเป็นสวนสัตว์หย่อมๆเล็กๆนะ ตอนนี้มีหรือเปล่าครับ ตอนนี้ยังมีไหม เนี่ยไหม อุ้ย ยังมีเต่ายักษ์อยู่นะครับผม ยังมีเต่ายักษ์ให้ดูอยู่ครับ นี่ เต่าซูคาต้า เต่าเดือยแอฟริกา อ๋อ เต่าแอฟริกาครับ ตัวใหญ่มากเลยครับผมเนี่ย หลับอยู่ครับผม หลับสนิทเลยครับผม ตัวใหญ่จริงๆครับผม เนี่ยใหญ่มาก มีอยู่2ตัวนะครับ ผัวเมีย ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผม และตรงนี้ก็เป็นล็อกที่ในอาคารนะ เนี่ย ซึ่งตรงนี้เมื่อก่อนขึ้นชั้น2ได้นะ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ ปิดครับ เพราะว่าคนไม่เยอะนะครับ เปิดไปก็ มันจะ ชำรุดเสียหายเปล่าๆเนาะ ปิด เนี่ย เอาเบิร์นข้างล่างก็พอนะ ยังมีร้านรองเท้าใหญ่โตอยู่ครับเนี่ย ใครจะซื้อรองเท้าเนี่ย นี่ร้านใหญ่โตเลยครับผม เสื้อผ้าก็ยังมีนะ นี่ ก็ยังมีให้จับจ่ายอยู่นะ ถึงจะมีน้อยแต่ก็ นั่นแหละเนาะ ก็เอาตามที่ กำลังซื้อแล้วกันนะ นี่ ตรงนี้ก็ยังมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ผัดหมี่ราดหน้าริมคลอง ร้านริมคลองนะฮะ ซึ่งเป็นบรรยากาศนั่งกินแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ซึ่งเขาทำอยู่ในเรือนะครับผม เนี่ยบรรยากาศได้อยู่นะครับผม จะกินบรรยากาศแบบนี้ก็ได้ ซึ่งฝั่งนู้นก็มีนะครับผม ช้อปปี้ดี ช้อปปิ้งต่อชีวิตแม่ค้านะครับผม นี่เลยสโลแกนครับ ช็อปช็อปช็อปต่อชีวิตแม่ค้านะครับผม ไปเดี๋ยวเดินฝั่งเข้าไปดูในวัดมั้ง วัดบำเพ็ญใต้นะฮะ ซึ่งในวัดก็จะมีจุด ถวายสังฆทานเช่นเดียวกันกับวัดบำเพ็ญเหนือนะครับผม เนี่ยครับ เป็นศาลานี้เลยครับ จุดถวายสังฆทานนะครับ แต่ก่อนนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยนะ สุขาหญิงชายฮะ โอ้ห้องน้ำก็กว้างขวางอยู่นะ เนี่ยครับผม สุขาชายเดินเข้าข้างในนะครับผม ยาวมากเลยครับผม ดูสิ พัดลมดังวูวูวูนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะคนเดินเยอะมาก ก็เลยห้องน้ำกว้างขวางแบบนี้นะครับ แต่นี่ทุกตลาดเลยนะครับ เงียบกิ๊บ ห้องน้ำครับ นี่ ห้องน้ำกว้างขวางอยู่นะ สะอาดอยู่นะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับผม ซึ่งบางวัดจะมีกลิ่นนะ แต่นี่ไม่มีเลยครับ ก็ดูแลทำความสะอาดดีครับ ซึ่งห้องน้ำก็ได้ยินดนตรีก็แบบตอนมากลางคืนนี่วิ่งเลยนะ ฟังแล้วครับเสียงดนตรี พื้นก็สวยนะ ไปดีกว่า ใครจะมาทำบุญถวายสังฆทานวัดบำเพ็ญใต้ก็เนี่ยครับ อาคารนี้ครับ ข้างๆก็จะมีต้นโพเงินโพทองนะฮะ นี่รถรับส่งนะครับ ใครที่จะมาภายในวัดนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะ กว้างขวางเลยละ ตรงนี้ก็บอกว่าห้ามให้อาหารปลานะ เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะฮะ ให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปลาเขาเป็นอะไรนะครับ โอ้โห บ่อลึกอยู่นะ โอ้โห ปลาคาร์ฟเยอะเลยครับผม ใครชื่นชอบปลาคาร์ฟก็มาดูได้นะ โอ้โห น้ำก็ใสอยู่นะ โอ้โห สวยเลยอะ โอ้เยอะเลยครับผม ใครชื่นชอบปลาแบบนี้ก็มานั่งดูได้เพลินเลยนะ น้ำใสเห็นปลาแบบชัดเลยอะว่ายว่ายอยู่นะครับผม ซึ่งข้างคลองเขาก็ตกแต่งสวยอยู่นะนี่ มีต้นซากุระด้วย เนี่ย โอ้โห สวยแล้วครับผม ซากุระ นี่ตกแต่งแบบต้นซากุระเลยนะ ใครแบบอยาก มาเที่ยวดอกซากุระดักดอกซากุระเมืองเลยเราเจอกันหากสัมพันธ์รักแน่นี่สวยเลยครับผม ซากุระ ซากุระเมืองมีนนะฮะ โอ้ย มีน้ำไอ้น้ำกระจายด้วยนะครับผมเต็มหน้าแล้วเนี่ย มีน้ำพุนะครับ ซึ่งมายืนตรงนี้ระวังไอ้น้ำนะครับผม นี่ครับ โอ้คลองแสนแสบกว้างใหญ่ไพศาลเลย ซึ่งเขาก็มีเรือนะครับ แต่ไม่รู้มาถึงไหนนะครับ จากวัดศรีบุญเรืองมาตลาดน้ำขวัญเรียมไม่รู้ถึงท่าไหนนะ เป็นเรือไฟฟ้านะครับผม เราอยู่ฝั่งนี้เราก็จะเห็นฝั่งนู้นนะครับ ที่เป็นตลาดเนี่ยที่เราเดินมาเมื่อตะกี้ครับผมและตรงนี้ก็ที่เขาให้อาหารปลานะฮะนี่นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เลยก็โอเคนะไม่ร้อน นั่งใต้ต้นไม้ให้อาหารปลากันนะ บางคนก็มาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวมาพ่อแม่ลูกนะครับผม ซึ่งป้ายที่เขียนว่าตลาดน้ำขวัญเรียมก็จะอยู่ฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือนะครับผม ซึ่งฝั่งนี้นะครับ วัดบำเพ็ญเหนือก็มาถนนเสรีไทยนะครับ ส่วนวัดบำเพ็ญใต้ก็มาถนน สุขาภิบาลหรือรามคำแหงนั่นเองแหละครับผม นี่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปด้วยนะ มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็เปิดวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ หรือวันพระใหญ่อะไรก็มีทำบุญนะครับ เขาเรียกว่าตักบาตรเรือนะครับ ตรงนี้แหละครับ ต้องดูในเพจเขานะครับ มีวันไหนบ้างนะครับ จะได้ไม่มาเสียเที่ยวนะ เนี่ยเขานั่งกันตรงนี้ผมเห็นในภาพ แล้วก็ทำบุญตักบาตรกันนะครับผม มากันนะครับผมมีนบุรีนี่แหละครับ ตรงนี้มีฤาษีดัดตนด้วยนะครับท่าต่างๆนะครับผม นี่ ใครไม่เคยเห็นก็มาดูได้นะนี่เป็นฤาษีจริงๆนะเนี่ย เป็นรูปฤาษีจริงๆฤาษีดัดตนนะครับผม นี่ท่าต่างๆนะครับผม เยอะเลยครับผม เนี่ย นี่ครับเพื่อนๆก็คงได้ยินนะครับว่าถ้าฤาษีดัดตนนะครับ ช่วยอาการเคล็ดขัดยอกได้นะครับปวดป่วยเมื่อยล้าอะไรได้นะครับผมเนี่ย ฤาษีดัดตนนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลานที่นั่งพักผ่อนได้นะ ก่อนกลับเรามาแวะดูเจ้า ไดโนเสาร์กันก่อนนี้ดูสิครับแต่ละตัว โอ้น่ากลัวนี่ปันกินเนื้อนะเนี่ยเขี้ยวดูเขี้ยวมัน ดูเขี้ยวสิครับเนี่ย พันกินเนื้อแน่นอน อีกตัวล่ะ อีกตัวก็เหมือนจระเข้เลยอ่ะมันพันอะไรเนาะ มันไดโนเสาร์หรือจระเข้เนี่ยมันเหมือนจระเข้ปากขวดจริงๆนะดูสิมันก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ละตัวนะ น่ากลัวนั้นฝูงใหญ่เลยเนี่ย ดูสิ กรงเล็บมันก่อนนี่ มี3เล็บนะฮะ3เล็บเลย อ๋อ นี่มีชื่ออยู่ด้วย สยามโมโซรัสสุธีธรณีนะครับผม โอ้โห ก็บอกว่าเป็นนักกินปลามือฉมัง รูปร่างเหมือนจระเข้ เออ จริงๆด้วย แสดงว่าตัวนี้มันก็ต้องมีชื่อไปดูสิชื่ออะไร นี่เลยชื่อสยามโมโทรันนัสอีสานแอนซิส ไดโนเสาร์นักล่าแห่งสยามนะครับ โอ้โห เอ้ยยะ มีแต่นักล่านะครับ 2 ตัวเลยครับผม แล้วนี่คือผู้พิทักษ์เหรอ แบทแมน กัปตันอเมริกา และเจ้าควายแห่งคลองแสนแสบ ตรงนี้เขามีเรือให้ดูด้วยนะครับ นี่เรือยาวสมัยก่อนนะครับผมเนี่ย หนุ่มเมืองมีนนะครับ เทพมรกต โอ้โห ลำยาวมากเลยครับผมเนี่ย โอ้โห นี่ยาวเนี่ย หลายเมตรเลยครับผม ไปถึงนู่นเลย ส่วนข้างๆนี้ก็เป็นเรือแบบนี้ครับผม เนี่ยสมัยก่อนการเดินทางก็ใช้เรือแบบนี้ครับผม นี่ โอ้โห มีให้ดูกันเลยนะครับผม ซึ่งยุคที่การเดินทางทางน้ำนะครับ เมื่อก่อนทางถนนมันไม่มีนะครับ เมื่อก่อนอะถ้าทางถนนก็เป็นเกวียนนะครับผม ทางน้ำก็เป็นเรือ ซึ่งการเดินทางทางน้ำจะสะดวกสบายกว่าทางเกวียนนะครับผม ซึ่งคนสมัยก่อนเขาจะเดินทางทางน้ำเหมือนออกทัพออกอะไรเนี่ยก็จะใช้เรือครับ ขนกระเบียงอะไรพวกนี้ครับ ไปตีกับประเทศต่างๆนะครับผม แบบนี้เลย หรือเดินทางไปค้าขายก็นิยมใช้เดินทางทางน้ำนะครับสำคัญเลย ภายในวัดมีโทรศัพท์หยอดเหรียญด้วยนะครับเนี่ย สมัยก่อนเลยครับผม นี่หยอดเหรียญแบบนี้เลย เมื่อก่อนนะครับผม มีแบบใช้บัตรสอดด้วยแล้วก็หยอดเหรียญด้วยนะครับผม ใครทันไหมครับ โทรศัพท์หยอดเหรียญตู้นะครับ เมื่อก่อน ถ้าโทรหาไปนี่นานเลยนะ คนยืนรอก็จะยืนรอกันนานเลย เรียมเหลือทนแล้วนั้นฝันของเรียม เพลงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงได้ยินนะ เพลงเรื่องแผลเก่านั่นเอง ตำนานของขวัญและเรียม ซึ่งเป็นที่มาของตลาดน้ำขวัญเรียมนั่นเอง ซึ่งอยู่ริมคลองแสนแสบนะครับ แถวมีนบุรีเรานี่แหละครับผม โหปลาเยอะเลยอ่ะ ดูสิ ดูในน้ำสิครับ โอ้โห ปลาเยอะมาก น่าจะขยายพันธุ์เร็วด้วยแหละผมว่า เพราะไม่มีใครจับกินนะครับ เพราะอยู่ในเขต เขาอยาก เขตอะไรนะ เขตสังฆทานไม่ได้เขตอภัยทาน โอ้ย ดูสิ จะตกไปนี่กินเนื้อหมดเลยพวกเนี่ยไม่ใช่ปิรันย่าเนาะ โอ้มีปลาสีขาวด้วยดูสิ น่าเผือกเขาเรียกปลาเผือกนะผม สวยเลยครับผม ดูสิตัวอื่นสีดำนะมีสีเผือกไม่กี่ตัวนะโดดเด่นเลยเราเนี่ย ซึ่งถ้าเรานั่งริมคลองเราก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งทิวทัศน์ก็สวยนะเพลินตาดีนะนั่นต้นซากุระนะครับผมวัดบำเพ็ญใต้นั่นเอง นะนั่งริมคลองอากาศยามเย็นสบายสบายนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับมากันเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มาบูมที่เรามาเรื่อยๆครับผม ตลาดน้ำขวัญเรียมเรียมเรือทนแล้วแน่นฝันของเรียมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย ใครมาเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ